คือพี่งอไม่เป็นนะแต่ว่าอยากงอ อยากขอให้ฮันให้โอกาสพี่อีกสักครั้งหนึ่ง
แล้วทำไมถึงขอโอกาส
เพราะพี่รักฮันครับ
แต่เรื่องความเชื่อใจหรือไว้ใจอะไรพี่ตรงนั้นฮันน่าจะไม่ไว้ใจแล้วอะ พี่เข้าใจใช่ไหม
พี่เข้าใจครับ พี่เข้าใจครับ
พี่จะทำให้ฮันเห็นได้แบบยังไงอะว่าแบบ พี่จะไม่หักหลังฮันอีกหรือแบบเงินที่ผ่านมาแล้ว ทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองเข้าตู้
วันนั้นพี่กินข้าวไม่ลงอะ
ไม่ได้รักตัวเองก็นึกถึงคนที่เป็นห่วงบ้างดี
ขอโทษครับฮัน พี่แบบรู้สึกผิดมากๆพี่จะรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็ พี่ก็จะรักฮันด้วยครับ ความรู้สึกพี่ยังเหมือนเดิม
โอกาสอะมันให้ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่า
อย่ามาถามว่าคบกันโดนแล้วไป
จากที่มันมีกำแพงอยู่แล้วใช่ไหม มันก็จะหนาขึ้นไปอีก พ่อฮันพี่ฮัน
ยอมรับว่าคุย กันอยู่
แต่ว่าพ่อกับพี่อะ
แต่กูบ่ฮู้เขาคิดกับกูจังได
ไว้ข้างหลังก่อน เอาตอนเนี้ยให้พี่ผ่านฮันไปให้ได้ก่อนอะโอเคปะ
ก็มีแต่มึงที่ปรึกษาได้อยากเว้าสู่ฟั
โอเคครับฮัน ขอบคุณนะครับ
ง
เนี่ยค่ะคนที่ฮันไว้ใจอะ
กูว่ากูคิดฮอดเขาคือสิอดบ่ได้แล้วล่ะ อาการบ่ดีเห็นหมูเห็นหมาก็เป็น
อันนี้คือความเชื่อใจ ที่หนูไว้ใจพี่อะเว้ย
หน้าเขา กูว่ากูคิดฮอดเขาไปเอาเหล้ามาบังจากดม อยากได้หยังที่มันคมคมมาราดใจบ่มักดี